มันหนาวภายในผิงไฟกับบ่อุ่น ถ้าได้คุณมาเป็นคู่ซ้อน เป็นคู่นอนร่วมหมอนกับคุณเคียงข้างสองกลางหอมกลุ่นเนื้อนิ่มละมุนเราคงสิอุ่นไม่เบา เขามีสู้สู้ส้มดมกลิ่นอ้ายหลุดเวียนอยู่ซุมควนกลุ่มกี่เผาลมพัดเจ้าหนาวเลงเพ่งแฮมได้แต่แนมน้ำดาวไอ้เบิ่งเดือนเลือดยายกลายปีนั้นหันมาปะไม่อย่างหนาวใจบ่แลโอแนวสู่บ่มี สู่มือนี้มีแต่ความเหงาบ่มีสาวเคียงใจโอ้ยอยู่ภายในลางหากใจอายมาไอ้ปองควงคู่บ่มีผู้อยากได้ใจบางหามีห่างเกเดโลตนเด้นอเพิ่นผู้สูงจนเทินเขาเหมือนจอยบ่เหลียวบ่เหลียวเขาเหมือนจอยบ่เหลียวลมพัดเดียวเหี่ยวไฟไว้ติ้งได้นอนพิงเตาไฟอยู่ให้หน้าค่อยน้องพ้องความกลุ่มหมอละสุบลมทางฟังเสียงลมพัดเต็งขานิ่งสู่ห่วงหา ใครน่าจะเมตตาตัวพี่หน้าหนาวปีนี้ยังไม่มีคู่จอง ทนเศร้าใจเราหม่นมอง ทนเศร้าใจเรา